สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูมีนิทานจะเล่าให้เด็กๆฟังนะคะ นิทานของคุณครูชื่อ ต้นไม้แปลงร่าง เด็กๆตั้งใจฟังให้ดีนะคะ ที่ชายป่าแห่งหนึ่ง มีต้นไม้ต้นหนึ่ง ต้นไม้ต้นนี้ ต้นไม้ต้นนี้มีงูอาศัยอยู่สองตัว เจ้างูสองตัวทะเลาะกันทุกวัน ต้นไม้ก็รู้สึกรำคาญเจ้างูสองตัวนี้มากเลย แต่ต้นไม้ไม่รู้จะทำยังไง ถึงจะให้เจ้างูสองตัวเนี้ยออกไปจากต้นไม้ ต้นไม้คิด คิด คิด ฮ่า คิดไม่ออกเลย เด็กๆช่วยต้นไม้คิดหน่อยได้ไหมคะ ว่าจะทำยังไงเจ้างูสองตัวเนี้ยจึงจะออกไปจากต้นไม้ได้ คิดออกไหมคะ ติ๊กตอก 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 ปิ้ง โอ้ คิดออกแล้ว ต้นไม้ก็งอกต้นไม้ต้นใหม่ขึ้นมาไง แล้วต้นไม้ก็งอกต้นไม้ต้นใหม่ขึ้นมา ต้นไม้หวังจะให้เจ้างูหนึ่งตัวย้ายไปอยู่ต้นไม้ต้นใหม่ แล้วงูอีกหนึ่งตัวก็อยู่กับต้นไม้ต้นเดิม เอ๊ะ แล้วงูมันจะยอมกันไหมนะ เจ้างูทั้งสองตัวต่างก็อยากจะไปอยู่ต้นไม้ต้นใหม่ โอ้ยทะเลาะกันอีกแล้ว ต้นไม้จะทำยังไงดีนะ ฮ่า เด็กๆช่วยต้นไม้คิดอีกทีได้ไหมคะ ต้นไม้คิด คิด คิด เอ๊ะ เอาไงดีนะ โอ้ นึกออกแล้ว ต้นไม้ก็งอกต้นไม้ต้นใหม่อีกต้นไง แล้วต้นไม้ก็งอกต้นไม้ต้นใหม่อีกต้น เอ แล้วคราวนี้เจ้างูสองตัวมันจะตกลงกันได้ไหมนะ โอ้ นี่ไง เจ้างูสองตัวหันหน้ามาคุยกัน แล้วมันก็ตกลงกันว่ามันจะย้ายไปอยู่ต้นไม้ใหม่ทั้งสองตัวเลย งูตัวหนึ่งก็จะย้ายไปอยู่ต้นไม้ใหม่ข้างนี้ งูตัวหนึ่งก็จะย้ายไปอยู่ต้นไม้ใหม่ข้างนู้น โอ้โห ตั้งแต่นั้นมานะ ต้นไม้ต้นเดิมก็มีกำลังใจ ออกดอก ออกผล แล้วก็ยืนอยู่ในป่าอย่างมีความสุข นิทานของคุณครูจบแล้วนะคะ เด็กๆดูสิคะ นิทานของคุณครูแปลงร่างเป็นตัวอะไรไปแล้วคะ ช้างเก่งมากเลย เอ แล้วช้างของคุณครูเนี่ย แปลงร่างมาจากต้นไม้กี่ต้นคะ สามต้นเหรอคะ เยี่ยมมากเลยค่ะ อุ๊ย แล้วช้างภาษาอังกฤษเขาเรียกอะไรคะ Eleven ใช่ค่ะ Eleven เก่งมากเลย ตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ เยี่ยมจริงๆเลยค่ะ แสดงว่าเด็กๆตั้งใจฟังนิทานของคุณครูมากเลย ค่ะ สำหรับนิทานของคุณครูก็จบลงแล้ว เดี๋ยวคราวหน้าคุณครูจะมีนิทานสนุกๆมาเล่าให้ฟังอีกนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ